ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สร้างสังคมใหม่ ด้านอื่นๆในพระราชวัง เจ้าชายคนที่สองมองดูข่าวจากสถานีข้อมูลด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาอย่างพึงพอใจ ผู้สื่อสารเชื่อมโยงกับเจ้าชายและเสียงของอดีตเจ้าชายชิงหวังก็มีความสุขที่หาได้ยากแม้ว่าชิงเหอจะขึ้นครองบัลลังก์แต่ตอนนี้ก็มีการระบาดของโรคไปทุกคนทุกแห่งและผู้คนก็เริ่มสงสัยเขามากขึ้นเรื่อยๆความสามารถของเขาเป็นดาวแห่งความหายนะตามธรรมชาติหรือเปล่า เจ้าชายคนที่สองยิ้มแล้วพูดว่าพี่ชายยังมีทางอยู่ ชิงหวังพูดตะคอกในตอนนั้นชิงเหอปฏิบัติต่อฉันแบบนั้นจริงๆหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคุณฉันคงจะตายบนแลนสตาร์ไปแล้ว ไม่สิควรจะพูดว่าถ้าไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุครั้งนั้นบัลลังก์ของประเทศคงจะยังเป็นของเขาอยู่แม้ว่าฉันจะนั่งอยู่แล้วตาของชิงหวังละอยู่ที่ไหน เจ้าชายคนที่สองอยากจะหัวเราะเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ในความเป็นจริงถ้าเขาพูดออกไปเขารู้สึกว่าแม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้ในปีนั้นแต่ความตั้งใจเดิมของบิดาที่จะสืบทอดต้าถงจะไม่ใช่เจ้าชายไม่พูดให้ถูกก็คือ ควรจะเป็นหากไม่มีอุบัติเหตุในชิงเหอในปีนั้นไม่มีหลังจากถูกลิดรอนพลังเหนือธรรมชาติของเขาแล้วเขาจะทำให้เจ้าชายองค์โตเย่อหยิ่งได้อย่างไร แล้วจะทำยังไงต่อไปเจ้าชายองค์ที่สองทรงถามคำถามที่เขากังวลมากที่สุดว่าขณะนี้โรคระบาดทั่วประเทศได้แพร่กระจายไปแล้ว เจ้าชายตอบว่าเขาต้องการลงโทษผู้ที่มีพลังเหนือธรรมชาติและต้องการให้พวกเขาตายชิงหวังกล่าวว่าเขาต้องการสร้างประเทศและสังคมใหม่ เจ้าชายคนที่สองขมวดคิ้วตายเหรอ ชิงหวังพูดอย่างมั่นใจว่ามีปัญหาอะไร พี่ใหญ่อย่าลืมแผนเดิมของเรามีไว้เพื่อทำให้มวลชนสงสัยในตัวของชิงเหอเจ้าชายคนที่สองต้องเตือนเขาว่าแต่ตอนนี้คุณตรงกันข้ามกับครั้งก่อนโดยสิ้นเชิง เจ้าชายองค์โตรู้สึกว่ามันไม่สำคัญส่วนเบี่ยงเบนอยู่ที่ไหนสิ่งนี้ไม่เป็นไปตามที่เราคาดไว้หรือชิงเหอล้มลงทุกอย่างเป็นปกติแต่มีผู้เสียชีวิตมากขึ้นก็แค่นั้น องค์ชายคนที่สองรู้สึกว่าชิงหวังบ้าไปแล้วเล็กน้อย องค์ชายลองกล่าวว่าฉันแนะนำให้คุณควบคุมตัวเองไว้เพราะชิงเหอนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยั่วยวนและคุณควรให้ความสนใจกับครอบครัว ทางการแพทย์ที่จะไม่พัฒนายาต้านโรคนี้มากกว่านะ ชิงหวังไม่ได้จริงจังกับมันแค่พวกหนูพวกมันอาศัยพลังศักดิ์สิทธิ์ในการดำรงชีวิตคุณกังวลเกินไปหรือเปล่าว่าพวกมันจะทำอะไรได้บ้าง องค์ชายลองไม่รู้สึกกังวลในความทรงจำของเขาเขาได้เห็นเด็กที่น่าทึ่งคนหนึ่งที่สามารถรักษาความเจ็บป่วยทางกายได้โดยไม่ต้องอาศัยพลังศักดิ์สิทธิ์ เขาได้ยินมาว่าเด็กคนนี้เพิ่งเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเมื่อไม่นานมานี้ คุณดีกว่าสนใจคนคนเดียวองค์ชายลองกล่าว ชิงหวังถามว่าใคร จิตใจขององค์ชายลองพุ่งออกมาจากสิ่งที่ฟางจ้านมองเขาโดยไม่คาดคิดโดยเสิร์ฟอาหารให้ตัวเองปรากฏตัวเพื่อตัวเองท่าทางที่ทำให้เขาไม่สามารถพูดสิ่งที่เขาพูดถึงได้ เจ้าชายถามอีกครั้งว่าใคร ไม่เป็นไร องค์ชายลองไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงยอมแพ้เมื่อมาถึงริมฝีปากของเขาแต่เขายังคงวางสายโทรศัพท์คุณขอพรเพิ่มเติมสำหรับชิงเหอฉันจะช่วยให้คุณดูว่ามีพัฒนาการใดๆบ้างไหม แม้ว่าสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่การทำลายทุกสิ่งแต่เขาก็ต้องขอความอัปยศอดสูในอดีตสำหรับเจ้าชายและแผนของพวกเขานั้นมันไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆตราบใดที่โลกนี้ไม่มีชิงเหอเขาก็คงจะมีความสุข ในห้องโถงใหญ่ของพระราชวัง ราชาองค์ใหม่ในระดับใหม่นั่งอยู่บนเก้าอี้คริสตัลทรงสูงและเบื้องหน้าเขาคืออนุสรณ์สถานเกี่ยวกับโรคระบาดที่นำเสนอจากทั่วทุกมุมโลก ใบหน้าของชิงเหอเคร่งครัดและเขาสวมเสื้อคลุมมังกรดำสนิทลวดลายที่สวยงามและยุ่งยากถูกปักไว้บนเสื้อคลุมของเขาและแสงสีเงินอันจางๆและแวววาวก็เปล่งประกายตามการเคลื่อนไหวของเขา เจียงซานอยู่ด้านล่างกล่าวว่าจากสิ่งที่เรากำลังดูอยู่มีคนเข้ามาในเมืองหลวงขององค์ราชามากขึ้นเมื่อเร็วๆนี้และพวกเขาล้วนตกเป็นเหยื่อภัยพิบัติที่รีบเร่งเข้ามาลี้ภัยจากทั่วทุกมุมโลก ที่ลี้ภัย ปากของชิงเหอเยาะเย้ยและอนุสรณ์ก็ถูกโยนกลับไปบนโต๊ะพร้อมกับเสียงดังหากไม่สามารถควบคุมโรคระบาดได้มันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเขาที่จะหลบหนีขึ้นไปบนฟ้า เจียงซานรู้ว่าเขาโกรธ ยังมีบางคนที่ต้องการออกจากโลกและไปลี้ภัยบนดาวดวงอื่นด้วยเจียงซานถอนหายใจอย่างไรก็ตามดาวเคราะห์ดาวเทียมใกล้เคียงอื่นๆได้รับแจ้งมานานแล้วเกี่ยวกับสาเหตุของการแพร่ระบาดในประเทศของเรา พวกเขาจะรอให้พวกเขาผ่านไปได้อย่างไร ชิงเหอกล่าวว่าปิดทางเดินให้มิดชิดเพื่อควบคุมการแพร่กระจายของโรคระบาด เจียงซานพยักหน้าคราวนี้เจ้ากำลังตามหาข้าอยู่ไม่ควรเป็นเพียงเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหม ฟางจ้านไปที่เมืองสีทองเพื่อสอบถามเกี่ยวกับสาเหตุของการแพร่กระจายของโรคระบาด ชิงเหอถามอย่างบ้าคลั่งพวกเขาสงสัยว่ามันได้รับการพิจารณาจากแง่มุมของการเจ็บป่วยแต่คุณคิดว่าแม้แต่โรคระบาดธรรมดาธรรมดาก็ยังแพร่กระจายเช่นนี้รีบเร่งราวกับว่ามีการจัดการมันจะเกิดขึ้นในวันที่ฉันประทับอยู่ในห้องโถงใหญ่ เจียงซานคิดอยู่ครู่หนึ่งและอุทานคุณหมายถึงอาจมีใครบางคนอยู่ข้างเบื้องหลัง ไอ้บ้าเอ้ย นายพลใหญ่ที่คิดถึงความเป็นไปได้นี้เพียงรู้สึกโกรธเล็กน้อยไปทั่วทั้งร่างกายนี่ล้อเล่นกับชีวิตมนุษย์จริงๆแล้วไอ้เวรนั่นใครเนี่ย ชิงเหอเปิดริมฝีปากของเขาเบาๆตอนนั้นไม่ได้วิ่งหนีไปเหรอ เจียงซานมองดูเขาด้วยความตกใจไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้คิดถึงความเป็นไปได้มากมายเขาไม่คาดคิดว่าจะเป็นเดิมที่เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยแต่เมื่อชิงเหอพูดแบบนั้นมันเป็นไปได้จริงๆ แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราทำได้ดีในการป้องกันทุกรูปแบบถ้าต้องเคลื่อนย้ายบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังเป็นเรื่องยากเขาทำได้อย่างไร ชิงเหอกล่าวต่อว่าการเริ่มต้นจากภายในไม่จำเป็นต้องเป็นไปไม่ได้ คำพูดเหล่านี้ทำให้เจียงซานตื่นขึ้นเล็กน้อยในความเป็นจริงคิดผิดที่บอกว่าวิธีการน่าจะชัดเจนสำหรับทุกคนมาก่อน ชิงเหอกัดฟันแล้วพูดว่าฉันต้องลองดู ชิงเหอไม่ได้กระตุ้นเขาแต่พูดว่าถ้าคุณต้องการตรวจสอบให้เริ่มจากรอบๆก่อน เจียงซานผงะคุณหมายถึงอะไร แม้ว่าจะมีผู้คนมากมายที่สร้างศัตรูกับฉันแต่ผู้ที่สามารถช่วยเขาได้ก็สามารถนับได้ด้วยมือของเขาอย่างชัดเจน ชิงเหอเงยหน้าขึ้นมองที่เจียงซานดวงตาสีเข้มของเขาลึกเล็กน้อยและไม่เป็นมิตรลองดูสิออกไปดูกันเลย เจียงซานยังรู้สึกโกรธของเขาในครั้งนี้พยักหน้าอย่างดุเดือดและเกษียณ คราวนี้โรคระบาดรุนแรงมากจนดูเหมือนว่าจะสร้างหมอกควันไปทั่วทั้งแลนสตาร์ทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องพลัดถิ่นและหลายคนเสียชีวิตอย่างเปล่าประโยชน์ อย่างไรก็ตามความเร็วในการตอบสนองจากด้านบนนั้นเร็วมากต่อไปก็มอบการบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบภัย แต่ต้นตอของโรคในประเทศนี้แม้ว่าเงินทุนของเหยื่อจะได้รับการจัดสรรสำหรับภัยพิบัติความละโมบของเจ้าหน้าที่ทุจริตพ่อค้าในเมืองต่างๆที่นั่งอยู่บนพื้นและขายยาการกดขี่ทุกประเภทยังคงทำให้ผู้อยู่อาศัยส่วนใหญ่หายใจไม่ออกและบ้านก็รั่วไหลฝนตกทุกคืนอาจเป็นเพราะการแพร่กระจายของเชื้อโรคฝนเล็กน้อยอย่างต่อเนื่องจึงเริ่มตกทุกที่ ฟางจ้านฝ่าฝนขึ้นไปบนภูเขาเพื่อเก็บยาและถูกขังอยู่ในถ้ำ ติ๊กติ๊ก มีน้ำหยดจากด้านนอกท้องฟ้าเปียกชื้นปิงปิงและชั้นเล็กที่อยู่ข้างๆเขาหายใจหอบและบ่นว่าสภาพอากาศเศร้าเกินไป ฟางจ้านพูดกับชั้นเล็กว่าหมู่บ้านเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชั้นเรียนเล็กมักจะถอดเสื้อผ้าที่เปียกโชกออกแล้วพูดว่าทุกคนขายความมั่งคั่งเพื่อรักษาโรคต่างๆบัดนี้คนยากจนจำนวนมากไม่สามารถหาสารอาหารได้ ฟางจ้านตกใจแล้วจะกินอะไรล่ะ รัฐบาลบอกว่าได้จัดสรรเงินและข้าวแล้วแต่ไม่มีชั้นเล็กไม่พอใจทั้งหมดนี้ถูกขัดขวางโดยกลุ่มนักบวชในข้อหาทุจริตฟางจ้านเพิ่งได้ยินเรื่องเช่นนี้และกังวลมาก สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรไม่มีใครสนใจพวกเขากล้าทำอย่างนั้นได้อย่างไร ชั้นเล็กคุณไร้เดียงสามากไกผู้ใส่ใจชีวิตและความตายของพลเรือนอย่างพวกเรา แต่การสะสมแรงงานและความแค้นในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนประเทศนี้ก็ล่มสลายที่ใดมีการกดขี่ที่นั่นย่อมมีการต่อต้านเนื่องจากนักบวชในสถานที่ต่างๆติดเชื้อโรคระบาดมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาจึงสูญเสียพลังเหนือธรรมชาติและสถานที่เล็กๆบางแห่งก็เกิดขึ้นในอนาคตการจลาจลและการลุกฮือของเหยื่อ หากเราไม่ช่วยตัวเองเราจะไม่สามารถรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลได้ชั้นเล็กนั่งอยู่ในถ้ำเขามองไปที่ฟางจ้านและพูดเบาๆอย่างคลุมเครือคุณอย่าไร้เดียงสาต่อไปไม่มีความยุติธรรมในโลกนี้ความยุติธรรมทั้งหมดจะต้องชนะด้วยตัวเราเอง ฟางจ้านลังเลชั้นเล็กคุณจะทำอะไร ชั้นเล็กสงบลงเขาเห็นกล่องยาด้านหลังฟางจ้านเขารู้ว่าฟางจ้านกำลังจะทำอะไรเขาเข้าใจว่าฟางจ้านแตกต่างจากตัวเขาเองเขามีสิ่งที่ต้องทำของเขาเองสิ่งที่เขาถืออยู่นั้นแตกต่าง ไม่มีอะไรความไม่รู้คุณเชื่อฉันไม่ว่ายังไงก็ตามฉันจะไม่ทำร้ายคุณชั้นเล็กสวมเสื้อผ้าแห้งบนร่างกายของฟางจ้าน กล่องยานี้เต็มไปด้วยวัสดุยาที่คุณกำลังมองหาบางส่วนอยู่กับฉันและฉันพบว่ามันสงบสุขเมื่อฝนหยุดตกคุณสามารถกลับไปคิดได้เกี่ยวกับใบสั่งยาของคุณ ฟางจ้านถามอย่างรวดเร็วว่าแล้วคุณล่ะชั้นเล็กคุณจะไปไหน ชั้นเล็กยิ้มและพูดว่าฉันต้องกลับไปที่หมู่บ้านขออภัยความไม่รู้คราวนี้ฉันไม่สามารถอยู่เคียงข้างคุณได้ฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำมากกว่านี้ ฟางจ้านมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีอยู่เสมอบางทีพวกเขาอาจจะแยกจากกันหลังฝนตกดังนั้นเขาจึงรู้สึกโดยไม่รู้ตัวว่าถ้าเขาไม่พูดตอนนี้เขาจะไม่มีโอกาสได้พูดมันอีกในอนาคต ชั้นเล็กฟางจ้านขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีกเล็กน้อยไม่ว่ายังไงพวกเราก็จะเป็นเพื่อนกันใช่ไหม ชั้นเล็กตกตะลึงเขาเงยหน้าขึ้นมองและมองดูท่าทางกังวลที่ฟางจ้านจ้องมองเขานี่ยังคงเป็นความคลุมเครือที่คุ้นเคยของเขาเขายังคงใจดีอยู่และตอนนี้ก็เข้าใจแล้วว่าเมื่อก่อนถึงตอนนี้ไม่ใช่ฟางจ้านไม่รู้แต่ตัวเอง ฟางจ้านไม่เคยเปลี่ยนแปลง เขาจะสะอาดและสวยงามไร้ฝุ่นอยู่เสมอ ชั้นเล็กยิ้มและเขาพยักหน้าเบาๆเอาล่ะเราเป็นเพื่อนกันตลอดไป ฟางจ้านดูเหมือนจะถอนหายใจด้วยความโล่งอก และเห็นว่าชั้นเล็กเข้ามาใกล้และกอดเขาอย่างลึกซึ้งและเคร่งขรึมเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเล็กน้อย แต่มันแน่นมากชั้นเล็กหยุดฟางจ้านไว้ในอ้อมแขนของเขานี่เป็นครั้งแรกที่เขาสัมผัสฟางจ้านอย่างแข็งขันเนื่องจากความตื่นเต้นแม้แต่ร่างกายของเขาก็สั่นสะท้าน ฟางจ้านรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขายกแขนขึ้นอย่างลังเลและในที่สุดก็ตบหลังชั้นเล็กเบาๆมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่มีอะไรชั้นเล็กก้มศีรษะลงฟางจ้านมองเห็นสีหน้าของเขาไม่ชัดเจน สิ่งที่เขาได้ยินก็คือเสียงของเขาซึ่งอยู่ในหูต่ำราวกับกำลังระงับอารมณ์ความรู้สึกลึกๆบางอย่างด้วยเสียงต่ำดูแลตัวเองด้วย หัวใจของฟางจ้านรู้สึกซาบซึ้งและเขาก็เจ็บเล็กน้อยเช่นกันและพยักหน้าเบาๆตกลง จบตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด